เอ้ยนี่ลูกว่ารออยู่ไอ้นี่แหม่เจ้าอยู่ไสเนี่ย
หนูชื่อหยัง
เออนี่อยู่ไฟแดงนี่อยู่น้ำตำรวจนี่ ถ่ายรูปแน่ถ่ายรูปแน่พ่อแม่แล้ว แม่บอกแล้วตัวว่า
อันนี้ก็มีน้องกับผู้หญิงสองคนเขาเจอน้องที่ ประมาณหน้าสนามครับยืนร้องไห้ตากฝนอยู่เพราะว่าวันนั้นฝนตกครับน้องประมาณ7 ขวบก็เลย พามาหาตำรวจจราจรครับที่อยู่ตรงไฟแดงตรงแต่เป็นเต็นท์นะครับแต่เป็นเต็นท์สำหรับจราจรจะพักทำงานนะครับ แล้วคราวนี้พวกเราก็พยายามถามว่า มีเบอร์โทรศัพท์ไหมจำเบอร์โทรศัพท์แม่ได้ไหม เขาบอกว่า จำได้ครับ น้องประมาณเด็กขวบ7 ขวบก็เลยบอก เบอร์โทร ไปแล้วก็โทรหาคุณแม่ให้คุณแม่มารับตัว ก็เดินเข้ามาเนี่ย แม่กับลูกเห็นกันก็กระโดดกอดกันเลยครับ
อืมครับผม
กระโดดกอดกันก็ร้องไห้ว่าไอ้ แม่ไอ้ลูกก็ว่าแม่ปล่อยหนูทิ้งไว้ตั้งแต่บ่าย 3หนูก็หาแม่ก็บอกว่าแม่ก็ตามหาหนูอยู่หาไม่เจอต่างคนก็ต่าง นั่นกันนะเด็กน้อยร้องไห้จากเลยแม่เขาก็ดีใจครับดีใจที่ได้เจอลูก
อืม
ว่ามีรุ่นพี่จราจรคนหนึ่งก็น้ำตาซึมเหมือนกันครับก็เห็นแม่ลูกมาเจอกันครับ
ครับ
เราก็ดีใจ